สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง มาทานหมูทอดนำกันค่ะนี่ บ่มีหยังกินเด้อมื้อนี้ หมูทอด มา เอามาหั่นก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ เด้อค่ะ ทอดหมูร้อนๆ นะคะ ทอดเสร็จแล้ว มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ มาหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนาะ มันจะได้กินง่ายเนาะ มาทานหมูทอดด้วยกันจ้า มื้อนี้บ่มีกับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เลยทอดหมูเนาะ มีปลาอยู่ มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดแหม มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง ก็เลยทอดหมู เมนูหมูทอดเนาะ ง่ายๆ เนาะ เมนูหมูทอดนะจ๊ะนี่ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ มันจั่งสิกินง่ายเนาะ ชิ้นใหญ่เคี้ยวบ่ไหว หมูทอดติดมันจักหน่อย มันจั่งสิแซ่บเนาะ มาทานหมูทอดด้วยกันนะจ๊ะ เมนูหมูทอด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนาะ ลืมซื้อข้าวเหนียวมาเนาะ กินกับข้าวสวยนี่แหละ มากินหมูทอดกับยายไก่นะคะ หมูทอดอร่อยๆ ด้วยกันจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หน่อย จะได้กินง่ายๆ เนาะ กินง่าย กินง่ายๆ นะคะ เมนูหมูทอด เสร็จแล้วนะคะ หมูทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ไปตักข้าวมาก่อนจ้า ไปตักข้าวมาก่อนนะจ้า หมูทอดอร่อยๆ ด้วยกันจ้า มาทานหมูทอดด้วยกันนะจ๊ะ ตักข้าวก่อนนะจ๊ะ มาทานหมูทอดด้วยกันนะจ๊ะ หมูทอดนะคะ นี่หมูทอด อันนี้ข้าวเปล่ากับข้าวจี่ อันนี้ข้าวเปล่ากับข้าวจี่เด้อ มากินหมูทอดนำกันจ้า อันนี้ก็คือข้าวจี่เนาะ เวฟใส่หม้อข้าวเนาะ มันก็จะกินกับหมูทอดได้อยู่ อร่อย วันนี้กินง่ายๆนะ เมนูง่ายๆนะ อันนี้ก็เป็นข้าวจี่นะเนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้ก็เอามาเวฟใส่หม้อข้าว ก็นิ่มแล้ว กินกับหมูทอด น้ำจิ้มก็มีนะ น้ำจิ้มน้ำปลาเปรี้ยวก็มีนะ ไม่ได้เอาออกมา อร่อย หมูทอดอร่อย วันนี้ง่วงนอน กินง่ายๆ ขี้เกียจทำ ข้าวจี่นะคะ นี่ข้าวจี่ กินกับหมูทอด นิ่มดี ข้าวจี่เขาขายไม้ละ 10 บาท อุ่นร้อนๆ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวหมูทอด อร่อย หมูทอดกินกับอะไรก็อร่อย คือเราหมักรสชาติอร่อย หั่นเป็นชิ้นพอคำ ช่วงนี้ยายไก่ไม่ค่อยสะดวก มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย หมักไว้ 3 วันแล้วนะหมูเนี่ย อร่อยมากเลย หมูติดมันนิดๆ หมูติดมันนิดๆ กินอร่อย ข้าวสวยก็มี ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวแต่เป็นข้าวจี่ เดี๋ยวนี้กินข้าวสวยมั่งละกินง่ายๆนะคะหมูทอดอร่อย มีกับข้าวแค่นี้ยายไก่ก็กินได้แล้วนะคะอร่อย เมนูหมูทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยก็ข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมมะลิ อร่อย ข้าวสวยร้อนๆกินกับหมูทอดอร่อย หมักหมูไว้3 วันละ รสชาติอร่อย ปั้นเป็นข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ ข้าวใหม่ มาทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ เกือบหมดจานแล้ว อร่อยมากๆเลยกินข้าวเสร็จแล้วจะนอนทั้งไหนง่วงนอน ใช้มือเลย ข้าวหอมมะลิอร่อยมากเลยอ่อนๆ กินกับหมูทอด ยิ่งกินยิ่งอร่อยหมูทอดอร่อยมากนะคะ มาทานหมูทอดด้วยกันจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มาทานหมูทอดด้วยกันนะจ๊ะอร่อย บ๊ายบายค่ะ